สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ชายใหญ่ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ อู่ชายใหญ่นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาดูเจ้า เอส เจ็ดร้อย หัวลาก ตัวนี้นะครับ เป็นของลูกค้าจังหวัดชลบุรีนะครับ น่าจะเดินทางไป แถวบางละมุงนะครับผม นี่คุณโบ๊ทนะครับได้ สั่งจอง เอส เจ็ดร้อย แท้สิบน็อต ช่วงล่างเป็นข้างหลังเป็นแหนบกึ่งถุงลมนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ S-Tronic สิบหก สปีดนะครับ แซด เอฟ นะครับ สั่งทำสี เขียวตองไว้นะครับ ทั้งตัวรถและก็ดุมล้อนะครับ แล้วก็จัดให้นะครับ ก็เหลือเก็บล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ มีอะไรตกแต่งอีกนิดหน่อยเพิ่มเติมนะครับนี่ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับคร่าวๆนะครับ คันนี้คัสซีมาสวยมากครับ สวยกิ๊บเลย นี่ครับคัสซีนะครับ ไม่มีโป๊ครับ ตัวนี้จะมีแผ่นสะท้อนแสงติดอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะ ค่อยติดให้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ระบบข้างหลังเป็นแหนบ กึ่งถึงลมนะครับ จะไม่เหมือนกับสิบล้อหรือสิบสองล้อทั่วไปนะถ้าสิบสองล้อทั่วไปจะเป็นคานแข็งแล้วก็ อ่าหนึ่งเพลาจะมี ถุงลมสี่ลูกนะครับแต่ตัวนี้จะใช้ถุงลมแค่สองลูกนะครับ ต่อหนึ่งเพลานะครับ สิบน็อตแท้ครับ แซด เอฟ กระทะอลูมิเนียมครับผม ถ้าที่ญี่ปุ่นนะครับถ้าสังเกตง่ายๆนะครับ รถ ตัวสิบน็อตนะครับ จะมีอยู่ สอง สองแบบนะครับคือแบบ แหนบล้วนและก็แบบแหนบกึ่งถุงลมนะครับ แล้วก็จะมีแตกต่างกันไปอยู่ที่เกียร์นะครับ จะเป็นเกียร์เจ็ดเกียร์ธรรมดาก็มีนะครับสำหรับสิบน็อตนะครับแต่ก็ ค่อนข้างที่จะหายากครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ S-Tronic ตัว แซด เอฟ S-Tronic นะครับ แล้วก็จะแตกต่างกันที่แรงม้านะครับ จะอยู่ที่ สี่ร้อย ยี่สิบ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้า ถ้า ห้าร้อยยี่สิบ ในส่วนใหญ่จะเป็น แท่นแหนบนะครับ แหนบหลังนะครับ ถึงจะเป็น ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นยูโร ไฟว์นะครับ ยูโรห้าแล้วนะครับ กระทะล้อ ขัดให้นะครับ แต่เรา มัน มันเปื้อน เดี๋ยว ล้างสักหน่อยนะครับ พรุ่งนี้ทำความสะอาดนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น แผ่นปีเนียมนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวแท่น แท่นแหนบ ตรงนี้จะ โดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่เป็นพลาสติกนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะเป็นแผ่นเหล็ก ตีนไก่เลยนะครับ แล้วก็ข้างบนนี้จะไม่เป็นอลูมิเนียมนะครับ จะเป็นแผ่นเหล็กนะครับ ถ้าเป็นตัวที่เป็นแหนบกึ่งถุงลมเนี่ย จะเป็นลักษณะนี้ครับ แบตเตอรี่ก็จะไปอยู่ด้านซ้าย คู่กับถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ตัวแท้นะครับ บางคนก็อาจจะใช้วิธี เอาหัวลากที่เป็นหกล้อ แล้วก็มาต่อคัสซี ทำเป็นสิบล้อ ก็ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ลูกค้า เลือกใช้นะครับ ว่าจะเอารถตัวไหนนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ รีโมทคอนโทรลนะครับ ล็อกประตูนะครับ ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ปกติ อ่ะ เดี๋ยวผมจะปลดล็อกนะครับ สังเกตที่ไฟเลี้ยว นี่นะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ปลดเอาล็อกไว้นะครับ นะครับ เราก็จะไปเปิดประตูดูนะครับ ว่าล็อกจริงหรือเปล่านะครับ เปิดไม่ออกนะครับ อ่ะ ปลดล็อกดูครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็นตัวหัวเตี้ยนะครับ มันจะมีทั้งหัวเตี้ยแล้วก็หัวสูงนะครับ ตัวนี้เป็นหัวเตี้ยมาแล้วก็ จัดหมวกใส่ให้นะครับ หมวกก็จะเป็นหมวก ตัวแท้นะครับ หมวกตัวแท้ ติดรถ เอส เจ็ดร้อย นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันครับ อืม ภายในก็ สะอาดนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็ดขัดแว็กอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ก็ยัง มีคราบอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จัดการให้เลี่ยมเลยครับ นี่นะครับ เกียร์ แซด เอฟ Electronic นะครับ รถบ้านเราก็จะมีใช้แล้วนะครับ คือเป็นตัวที่ หัวลากนะครับ หัวลาก เอส เจ็ดร้อย นะครับ ที่ศูนย์เรามีจำหน่ายนะครับ ที่เมืองไทยมีจำหน่ายนะครับ แต่จะเป็น อ่า น่าจะเป็น ตัว ถุงลมเพลาเดียวถุงลมยกประมาณนี้ครับ เห็นอยู่นะครับ แต่ตัวสองเพลา ก็น่าจะมีนะครับ แต่แต่ผมไม่แน่ใจข้อมูลนะครับ แต่ผมเคยเห็นตัวที่มันเป็น ถุงลม หนึ่งเพลาถุงลมยกนะครับ เคยเจออยู่ครับ ภายในก็สะอาดนะครับ ติดฟิล์ม แอร์ ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองขับดูดีกว่า สูงดีจริงๆนะครับ บันไดจะมีสามขั้นนะครับ เราก็จะใช้ เอารองเท้าถอดไว้นะครับ ขั้นที่สองกับขั้นที่สามแล้วก็ปิดประตูปิดไว้นะครับ รองเท้าก็จะไม่ร่วงแล้วก็จะไม่เลอะพื้นนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเราก็เอารองเท้าไว้แบบนี้ แล้วก็ปิดประตูนะครับปึ๊บ อ่ะลองดูครับ สตาร์ทเครื่องครับผม อยู่ที่ตำแหน่ง N นะครับ N คือเกียร์ว่างนะครับ เราจะผลัก หัวเกียร์ไป ด้าน ขวา ขวาสุดนะครับ ก็คือ N นะครับ ถ้าเราจะเข้าเกียร์เดินหน้าก็ ตำแหน่ง D คือโยกโยกคันเกียร์ มาซ้ายนิดนึงครับ คือระหว่างตรงกลางนะครับ คันเกียร์จะมีอยู่ สามล็อกนะครับ ตัวนี้เราโยกซ้ายมานิดนึงนะครับ ปึ๊บเนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ D แล้ว ถ้าเราผลัก ให้ไปขวาสุดมันก็จะ ให้เราเลือกว่าเป็น อ่าแบบเมนนวลหรือแบบออโต้นะครับ ตอนนี้มันเป็น A อยู่นะครับถ้าเราผลักขวาสุดเนี่ยแบบนี้จะจะให้ ใส่เองเวลาเราใส่เองแล้วก็ บวกลบแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ บวกลบที่หัวเกียร์คือดึงหน้าถอยหลังเอาครับ ถ้าเราจะ ตอนนี้มันมันเป็นแบบเมนนวลอยู่ใช่ไหมครับเราจะให้ออโต้แล้วก็ผลัก ไปอีกรอบหนึ่งนะครับผลักผลักซ้ายไปอีกรอบหนึ่ง หน้าจอก็จะเปลี่ยนนะครับเนี่ยนะครับ อ่ะลองดูครับ ตอนนี้อยู่ที่ N นะครับ N เราผลัก ซ้ายนิดนึงนะครับปึ๊ก ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น สองนะครับก็คือจะเริ่มออกตัวเกียร์สองนะครับ อ่ะลองไปกันนะครับ อ่าเกียร์สี่แล้วครับ เกียร์เจ็ดแล้วครับผม ข้ามให้เลยนะครับเก้าสิบเอ็ดไปเลยนะครับ เพราะว่า อ่า เราลากตัวเปล่านะครับน้ำหนักมันจะเบานะครับ torque เครื่องยนต์มันจะเบา คือการสั่งงานของระบบเกียร์ก็น่าจะคำนวณจาก กำลัง torque ของเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ถ้ารถหนักมันก็จะไม่ข้ามเกียร์นะครับ ไปที่เกียร์สิบห้าแล้วครับ สิบหกครับ โอ้นิ่มมากครับท่านผู้ชม มาลองดูทางสี่เลนกันหน่อยครับ คราวนี้เราก็ทำการปลดล็อก เก้าสิบ นะครับปิดระบบไอเสียเรียบร้อยนะครับ มาลองดูครับ อ่าขึ้น เอส แอล ดี นะครับคือเตือน ว่าขับขี่เร็วครับ อาจจะ slow down นะครับ ร้อยสี่นะครับ นี้นิ่มมากครับ หัวเปล่านะครับเนี่ย นิ่มมากเลยครับ ถ้าเป็นรถข้างหลังเป็นแหนบ ล้วนนะครับ ถ้าวิ่ง ความเร็วสักร้อยสี่สิบเนี่ย น่าจะกระโดดนะครับ เพราะว่าข้างหลังมันเบามากครับ แต่นี่นิ่ม นิ่มสุดๆครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะ เลี้ยวตรงนี้เลยนะครับ เลี้ยวเลยนะครับ สิบเอ็ดนะครับ จริงก็ขับง่ายดีครับ เพราะว่ามันเป็นเกียร์ ออโต้ครับ แต่กำลังในมหาศาลครับผม อ่า ช่วงความถี่เกียร์มันถี่นะครับ เวลาที่เราขับขึ้น ขึ้น อ่า ทางลาดชันนะครับ มันก็จะลดเกียร์ลงมา ทีละนิดทีละนิดนะครับ ทำให้กำลังเครื่องไม่ตกนะครับ โอ้ นิ่มมากครับท่านผู้ชม อ่า เสียงเตือนนะครับ ความเร็วเกินนะครับ เดี๋ยวสักประมาณ เก้าสิบ ก็จะ ลดนะครับ นี่นะครับ ตัว เอส แอล ดี ก็ดับไปแล้วนะครับ ความเร็วก็ถ้าเราลดความเร็วไปอีก สักนิดนึงเดี๋ยวมันก็จะตัดนะครับนี่นะครับ เตือนอยู่ประมาณเจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบถึงจะหยุดเตือนนะครับ แต่ถ้าตอนเราวิ่งถ้าถึงร้อยเตือนนะครับ ประมาณร้อย โอ้วิ่งดีมากครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ รถ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นสวยๆนะครับ รถแท้ทั้งคัน ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมที่เบอร์ชายใหญ่ก็ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง เก้า ห้า ห้า สาม เจ็ดนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง เก้า ห้า ห้า สาม เจ็ดนะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ เป็นของคุณโบ๊ทที่ ชลบุรีนะครับ พี่แกก็ให้ความไว้วางใจนะครับโอชายใหญ่ สั่งจองรถตั้งแต่วันแรกที่ประมูลได้นะครับ ตั้งแต่รถอยู่ที่ญี่ปุ่น แกก็มัดจำให้เลยนะครับ เราก็ มาแบบไหนเราประกอบแบบนั้นนะครับ มีของแต่งอะไรแต่งแล้วไม่ถอดครับ มีแต่ใส่เพิ่มให้นะครับ สวยตรงปกแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามรับชมครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ